สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC บ่สุขุสู่คนเด้อ พ้อกันเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็พามาเฮ็ดบุญเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่เดือนใหม่แหละเนาะพี่น้อง ปี 2024 เนาะ มื้อนี้เฮาก็มาที่วัดบ้านโชคไซ วัดมณีโชคเนาะพี่น้อง มาขอพรเพิ่น มาไหว้พระ ข้อยก็บ่เคยมาจักเทื่อดอก อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่จะได้มาเนาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งพาชมบรรยากาศในมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์พี่น้องเอ้ย วันจันทร์เนาะ ก็มากันหลายคน มีบ่าวจอน มีสาวพร มีบ่าวลาว น้องพลอยใส แล้วก็น้องมิวกี้เนาะ มื้อนี้พอดีว่ามาหาอันหนุ่มไทยชาวลาวเลย เพิ่นมาจากพู้น เพิ่นมาจากประเทศไทยนะพี่น้องเนาะ มาหลิ้นนำเพิ่น ก็เลยทางนี้มาไหว้พระแล้วก็สิไปหาเพิ่นต่อเนาะพี่น้อง ไป ไป ไปไหว้พระก่อน ไป บูชาดอกไม้ก่อนเนาะ ตอนนี้กำลังมาฮอดเนาะพี่น้อง วัดนี้กำลังมีชื่อเสียงโด่งดัง แล้วก็เป็นวัดที่เพิ่นได้รับการแบบให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกสถานหนึ่งเนาะ อีกแห่งหนึ่ง ส่วนอีกสถานหนึ่ง เว้าโทษ ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเอ้ย โอ้ บ่ย้านอีกลูกก็ได้ เดี๋ยวเฮาจึงมา รถก็หลาย บ่อนจอดรถจอดลา เขาคือมาจอดจุ่มกันเด้ คนน่ะก็ยังจอดอยู่หั่นเนาะ อันนี้มันแออัดกันโพด
ชื่อท้าวนีมาจากบ้าน
เดี๋ยวไปโมบุญนำเพิ่นก่อน
เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขต ได้มาแจ้ง
ป้า
ชื่อเสียงเรียงนามต่อยอดสร้าง
เงิน เธอเอาลงมาอยู่บ่เงิน ลืมกระเป๋าเงินในรถ ขอ
สาธุ ขอให้บุญค้ำบุญชูบุญ
ป้าเพิ่นเอาให้เบิดตอนแรก ลืมอยู่รถ
ให้ตังมาคือน้ำเด้อนะบ่าวเด้อ สาธุ ขอให้เจ้าไปจงลมคำ ขอให้เจ้าไปจำลมเงิน ขอให้เจ้าใสคือดาว ขาวคือเดือนเด้อ ก็ได้เด้อ สาธุ
คนหลั่งมาหลายๆ นะพี่น้อง เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในขณะนี้เลย ไปโม่ ไปโม่น่ะกันติ เอามา มาลูกมา ลูกมา ไปต่อยอด ข่อยลืมเอากระเป๋าเงินมาค่ะ
ต่างหากเนาะ หมูต่างหากเนาะ
นี่รวมเป็นหมู่ธูปเทียนเนาะ บ่ฮู้
อันนี้เงิน
มาตั้งทีเดียวก่อน
พรทูบอันน่ะเบิ้ลเลยแม่ ทูบหลายสีอ่ะ
สื่อได้ไหนก่อน
เออ ถูกมีลายสีเนาะ
ทูบเลข 5,000
บ้านต่อยอดโดยก็ได้เอาชื่อที่ใดก็จะพูดที่ใด
พรนะไม่แม่ในแม่หา
แดดตก
สื่อในบ้าน
ทูบหลายสี
ฮะ
มาจากบ้าน
เออเอาก็ยอด แดด ขอ คนหน่อยลบแดดก่อน
จักหน่อยเขาพบกัน ทานกันหาพร้อมครอบครัวได้มาโมทนาต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่
นี่ ให้เปิดผูกแขนให้
50,000กีบและน้ำดื่มจำนวน5 แพ็คใช้ในเจ้าของผลดี ขอให้บุญค้ำบุญชูบุญอยู่บุญจองทรัพย์สินเงินทอง
คนเริ่มมาหลายแล้วเด้
ให้รังมากขึ้นน้ำได้ก็เลยได้เอาสาธุ
เขียนด้วยเหรอ ใช่ เขียนแล้วคนเขียน
ไฟมีน้ำบางยาเขามาปิดได้ก็เลยเด้อ เกิดเคลื่อนไปแน่ผูกแขนเกิดเคลื่อนไปแน่เกิดเคลื่อนไปแน่พวกงูก็เจ้าจากมาพวกน้ำก็ปัดมี
อ่า
เอาขึ้นเพิ่งนี่ลูกหล่า เอามาใกล้ๆกัน เอาคูณกันเทิงนี่แจ้งจ้านโม
<sighs> ยูทูบเบอร์แม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย เอาผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็ย่อมืออธิษฐานเนาะเด้อพี่น้องจักหน่อยเขาจะพาขึ้นไปไหว้เนาะ โอ้ยไหว้ องค์ปู่องค์ย่า แล้วก็ท้าวเวสสุวรรณเนาะ พระอุปคุต แล้วก็พระทันใจเนาะ น่าจะพระทันใจนะฮะ
ก็ผูกแขนให้บ่
เข้าทางใด
บ่ว่าแล้วก็เจ้าผูกแล้วเจ้าก็จะเข้าไปเลย
อ่ะ เขาผูกแขนแดดเนาะ
ใช่ก็สิหมู่บุญนั่น
แจ้งเอา นางพิมพา
รอต่อยอดทำบุญเนาะ
ได้มาแจ้งสื่อเสียงนางน้ำต่อยอดสร้าง น้ำตกตาดเป็นเงินอยู่20,000 กีบน้ำจักแผก ฮะ น้ำหนึ่งแผกต่อไปสื่อในลูกหลา ฮะ นางไก่ก็ได้มาต่อยอด
คนละอันก็ได้
มาเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่ 20,000 กีบน้ำ
คนละ 50
หนึ่งแผกต่อไป สื่อได้ล่ะ ฮะ เท่าเต้ก็ได้มาแจ้งสื่อเสียงนางน้ำต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่10,000 กีบน้ำจักแผก น้ำหนึ่งแผกเมื่อระบบพวกมีน้ำ สื่อนี่ได้แหละ
ขวัญใจ
นั่ง
ท้าวขวัญชัย
ท้าวขวัญชัยกันได้มาแจ้ง สื่อเสียงเรียงน้ำต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่20,000 กีบน้ำ1 แผก อารับมาพ้นแก้วพ้นถีบเด้อกันหน่อยเด้อท่านไปแล้วอะไรขึ้นคือเก่าท่านมาเศร้าอะไรเก่าโมเพน ท่านไปแล้วอย่าได้ฉุกย่างห้อนยามนอนหนังเย็นเดินเปิดเพลินในธรรมคำแรงหรือเศร้าอย่าได้ม้อหนาวไข่วัดไหนไข่พญาแต่นี้ภาษาจากเจ้าใกล้กลางลาเงินเทวบุตรเทวดาพวกอยู่
ตอนใด
ขอเยี่ยมโอบัดไปขอให้สุขใจเริ่มเงินคำไม่ไหลหลังเจ้าเด้อเขาแลน้ำไหลเก่าบอกขาดใจงอกไว้พ่อหมูมาเป็ดไก่
แม่ก็บ่ได้เอาเพอ้อมลงมาน้ำนั้นนี่
ขอให้ไหลหลังเขาโฮมเจ้าอยู่ทุกยามเด้อก็เลยได้อาสาธุ
เรื่องที่จะผมหมดเลย
เคลื่อนไปอีก แขนนั่นน่ะ
มาเธอมาอยู่ทางนี้ที่
ชื่อได้ไหนกันหน่อย ชื่อเท่าเอมาจากบ้าน
ห้วยยางเมืองจำพร
บ้านห้วยยางเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตพร้อมครอบครัวจะมาแจ้งสื่อเสียงเรียงนาม สร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่50,000 กีบมาต่อไปหลับพอดบัดเดียว และเอาบอก ยำมาลูกหลานสื่อนี่ได้ลูกแก้ว
สื่อเพ่นบ้านห้วยยางเมืองจำพร
สื่อเพ่นบ้านห้วยยางก็ได้มาแจ้งสื่อเสียงนางนามอยู่วัดมหาโศกสังวานพวกสวรรค์ได้มาต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่
50,000
50,000 กีบปนี้ได้ลูกแก้วสื่อนี่ได้ลูกหลาน
บ้านห้วยยาง
ฮะ
พร
สื่อพรบ้านนนยางก็ได้มา
ห้วยยาง
บ้านห้วยยางเมืองอุทุมพร
เมืองจำพร
เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตมา ต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่50,000 กีบปนี้ดี
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว ชื่อนี่ไหนลูกหล่ะ ฮะ ชื่อทานเผือก มาจากบ้านห้วยยาง บ้านสมสนุกเมืองไกรสอน แขวงสะหวันนะเขตได้มาแจ้งชื่อเสียงในน้ำต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่50,000 กีบมารับมาพ้นแก้วพ้นถีบเด้อกันหน่อยเด้อ ท่านไปแล้วอะไรขึ้นคือเก่าท่านมาเศร้าอะไรเก่าหมู่เป็นเด้อกันหน่อยเด้อ ท่านไปแล้วคอยเป็นบันไดแก้วสะพานทองเที่ยวไต่ด้วยพ้นท่านหมู่นี่สู้ขึ้นสู่สวรรค์บ่อย่างนั้นยังอยู่ในโลกาเด้อกันหน่อยเด้อ ขอให้มีปัญญาเลื่อนคนจนงอกกับทั้งเงินคำแก้ว แนวใดให้รู้หลัง ให้ได้ไปฝากครั้งปีละแสนคนล้านตานแล้วให้หลังไหล เงินบาท เงินดอลลาร์ เงินกีบ เงินนางก็ให้ได้เป็นหมื่นเป็นแสน อย่าได้มีแนวคายหลั่งไหลโฮมเจ้า กับทั้งโภชนังเข่าให้ได้มาปันน้ำแกงด้วยคนท่านแต่งให้ไหลเข่าห่างมา กับทั้งอาภรณ์ผ้าแพรพันสบายทองคงนุ่ง ให้ภาษาวใหญ่ก็น้อยได้สนุกเอ้นุ่งทงเด้อกันหน่อยเด้อ อานิสงส์เสวยสร้างกับเงินตาเงินบาท ขอให้อาจลาดขึ้นเมืองผ้าสู่สวรรค์เด้อกันหน่อยเด้อ ยาถาวลีโอโปรสาปะกรังนาเกยาดีโออามุนมามุนมา ปาเสติอนุภาเวนะปาเสติมังลังกตาเสติภวันตุเตสาธุ อ้าว ต่อไป เคลื่อนไป เคลื่อนไปก่อนหน่อย เคลื่อนไป
เด็กน้อย
ต่อมา ຊື່แนวใดลูกหลา มาแจ้งຊື່สຽງນາມ ປີໃໝ່ก็มาแล้ว ผ่านมาแล้ว ผ่านมาฮอดแล้ว ปี 2567 ปีสากลเฮาป่ຽນเด้อ ขอเด้อ ขอให้มีโชคมีชัย ขอให้มีร่ำมีรวย เฮ็ดบ่พอได้ก็ขอให้พวกเจ้าได้ เฮ็ดบ่พอมีก็ขอให้พวกเจ้ามีเด้อ ขอเด้อ ขอให้ญาติพี่น้องเจ้าลูกเจ้าหลานมาในวัดมหาโชคสังวาลพวงสวรรค์นี้ ก็ขอให้พร้อมพากันไปตกหลุมคำ ขอให้พร้อมพากันไปจำนำเงิน ขอให้ใสคือดาว ขาวคือเดือน ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อ ขอเด้อ สา
เก่งหลาย เก่งหลาย
เจ็บบ่ได้ไข้บ่มีใหญ่ เพียงต่อใบฮัก จะเพียงรักบ่คนบ่มน มนตองบ่น้องมนเท่าบ่เก้าเสียสี ให้มีอายุมั่นขวัญยืน เพียงพ่อเพียงแม่เพียงลุงเพียงตา มุนมามุนมา เอามันยืน มันยืน อิติปิโส วิเศษ
อิ
ติปิโส วิเศษ อิเส พุทธัง เม อิเมนะ พุทธัง สุ อิสุตัง พุทธปิติ หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหาย
ຊື່นางมณีวัน มาจากบ้าน บ้านใดแหละ ฮะ เมืองຊົນນະບູລີ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ จะมาแจ้ง
ตอนนี้เฮากำลังรอ
บูชาธูป ให้รังมาคือน้ำ ก็คือเงินอยู่
วัดมหาโชคสังวาลพวงสวรรค์
ที่มาเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าภูมิเจ้าป่าเจ้าเขา
นี่ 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 เบิ่งทุกคน มุมนี่ มุมนี่ เอ้ย มุมอะไรนี่
เมื่อส่งโชคส่งลาภให้ลูกหลานเด้อ สาธุ
ตอนนี้ก็บูชาธูปแล้วเนาะพี่น้อง ก็ต่อยอดเรียบร้อยเนาะ พู้นแหละ สิขึ้นไปไหว้พุ้น
อ๋อบ่ได้ อันนั้นทูบมันนะ ทูบ
ได้หาไปบูชานะฮัน
อิหยังว่าคือบัดมาก่อน
อ่ะ
อิหยัง
หยอกกันคือไม่ได้แหละ นางเม
นี่เด้
นางเม
ประคุดอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง
นางเม นางแง่
<laughs> พ่อใหญ่เอ้ย
จะได้มาแจ้งเพียงในนามต่อยอด
คือว่าตลกดีเลย
สร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่20,000 กีบต่อไป
คนที่สั่งน้ำตก โอ้ยอยากถ่ายรูปเด้
มา
เอาก็หมดเลยบ่
สิอุ้มมาเลยให้ซัพพอร์ตถ่ายรูปให้มาเลย
ขอให้บุญคำบุญชูบุญโยบุญจองจับบุญเงินทองให้รังมากขึ้นหน้าก็เป็นเรื่องอาสาธุ
เห็นยังก็อยากได้บ่
ผมก็ต่างโม สี
สบายดีพี่น้อง
เออน้ำลูกน้ำทุยาผู้ ทุองค์ปู่องค์ย่าไว้ผู้องค์ปู่องค์ย่าทางหน้าผู้เห็นบ่
ขอพรเกี่ยวกับหยังได้เบิด
ฮะ
โดย ลูกโดย น้ำ
แขงสวรรค์เขตจะมาแจ้งสู่เพียงในงานต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่
แดด
20,000 กีบสาธุ เจ้าคน
จากน้ำตก
แม่นสั่งน้ำตกกำลังสั่ง
ยังมากันแน่ยังมากันแน่ เป็นลาว แจ้งสู่เพียงในงานต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่ 25,000 กีบสาธุขอให้บุญคำบุญชูบุญโยบุญจองสับคุณเงินทองให้ดังมากขึ้นน้ำเด้อขึ้นมาเด้ออาสาธ
ช่วงนี้กำลังเทีุ่ยงกำลังบ่ายแดดเด้
ต่อไปทานยังแดด ทานทุ่งมาจากบ้าน นาหาดน้อยเมืองอาจพรแขวงสวรรณเขตจะมาแจ้ง ผู้เขียนในนามต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินเท่าไหร่ 20,000 กีบสาธุ ปีใหม่ก็ผ่านมาฮอดแล้วก็ขอให้เจ้าผู้ตกลงใจเจ้าผู้ทำเงินขอให้เจ้าใสคือดาวขาวคือเดือนเลือกกันเลือกสาธุ
ตอนนี้ก็สิให้ บ่าวลาวเพิ่นไหว้ก่อนเนาะ ไปนั่งท่าอยู่ห่ม
เพียงในนามอยู่วัดมหาโชค จังหวัดสวรรค์จะมาต่อยอดสร้ น้ำตกตาเป็นอยู่ 20,000 กีบสาธุ
เขาพร้อมกันไหว้พร้อมกันบ่ได้พี่น้อง
ขอให้บุญคำบุญชูบุญโลกบุญจองกับทุนเงินทองให้รังมากขึ้นน้ำด้วยกันเลยเด้อสาธุ
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่น้อยๆนี่ เบิ่งเด้อให้แน่เด้อ เข้าห่มก่อน
พวกมือน้ำก็ใจเดือดร้อนจังหน่อยจะฮู้กันหน่อยเด้อหลายคนเนี่ยจะได้แบบ ไว้ร่ำรวยด้วยกันเลยเด้อผูกแขนเนาะ
ตอนนี้ก็
เอาชื่อนี่ไหน
ไหว้ขอพรเพิ่นแล้วเนาะ
น้องแพง น้องแพง ก็ได้มาต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่ 15,000 กีบ สาธุขอให้บุญคำบุญชูอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยเด้อกันเลยเด้ออาจารย์ อาชีพนี่ไหนสาว
แดดคักช่วง
นางบ้านไหนก็
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
บ้านสัพพวิไลเมืองไกรสอน
ไปเอาเกิบก่อน
แขวงสะหวันนะเขตจังหวัดแจ้งคือเชียงแนวต่อยอดสร้าง น้ำตกตาดเป็นเงินอยู่ประเทศจังหวัดสะสอนในมาต่อยอดสร้างน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่20,000
นี่เราก็จะพาไปไหว้พูน
กีบเอาสาธุ ขอคุณคำคุณครู อยู่ดีมีแห้งร่ำรวยร่ำรวยทุกคนด้วย
บ่ได้ลูกบ่ได้
ไปไป
ลิ้นบางทีน้ำพลอยใช้อย่าปีนอย่าปีน
ไปแล้วอะไรล่ะวะ
ไปไปไป
ไป
ไปเด้อแม่ไปป้าเด้อ
ไปไหว้หลวงพ่อทันใจเนาะ
ไปไปไป
หลวงพ่อทันใจนี่แหละ เอิ้นหลวงพ่อทันใจไปไหว้
ไปไปมาสูบมา
ให้พ่ออุ้มลูก
แรกจะลีดีเลย
แม่น
ไปบ่อยากไปเลย ไปละไปลูกไป แล้ว
ไอ้ยายายา
ไปไปลูกไป กินน้ำไปกินน้ำไปลิ้นน้ำไปไปลิ้นน้ำไป
ไปไปไปอุ้มเอาอุ้มเอา เฮ้ยปวดหัวเลย
ลิ้นน้ำเนาะไปลิ้นน้ำ ใช่ดิน้ำมันบอกฟูฟูฟู
แล่นเที่ยวแต่อยาก
ไปไหว้พระพุทธ
ไป ไหว้ผมออก
ฟูฟูฟู
พระมหาโศกพระพุทธมหาโศก แดดเนาะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้สามารถยกมือขอพรนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องเอ้ย
คือนี่ได้แหละ
เด็กๆแดด แดดแดดชุดยอด
ให้มันได้คือหมู่นะวะบ่ได้รูปเลย
สายบ้านพจนางก็จะมาแจ้ง คือเสียงน้ำต่อยอดสางน้ำตกตาดเป็นเงินอยู่20,000 กีบมาสาธุ
นี่เราก็ไปไหว้
ขอให้
องค์ปู่องค์ย่าเนาะ
บุญโลกบุญจองกับทุนเงินทอง
เสียงบ่ดังก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ
สาธุ
มาคอยไหว้เจ้าไหว้ก่อน ทุทุทุ ตอนนี้บ่าวลาวเพิ่นก็ขอพรเพิ่นแล้วเนาะ ที่ข่อยมาเนี่ย
300,000เจ้าเป็นการปันเจ้าป่าเจ้าเขาปู่เวสสุวรรณ ปู่พระเจ้าให้พระพญามาที่พระพุทธมา ช่วยส่งให้ลูกให้หลานมาตั้งต้นเงินให้เจ้าเป็นเจ้าคนคำขอให้เจ้าเป็นเจ้าเงินขอให้เจ้าใสคือดาวขาวคือเดือนเด้อ
เพิ่นคือถวายอยู่นี่ ทำมันเด้ง
สาธุ
เพิ่นเจ็บเพิ่นเองบ่
ต่อมา เขาใหญ่ป้าใหญ่เข้ามา มา
จุดธูปก่อน
โอ้ยจะไม่เป็นยังไง เจอได้แหละ แน่นอน บัว กับดอกแหล่ จะได้มาแจ้ง มาจากบ้านใหม่ ต่อยอดสร้างสร้างสันไหน 100,000 กีบสาธุ โอ้ยสมคำคำลูกมันจองจากที่มันทอง ให้มันมาเพื่อหน้าได้เกิดได้โอ้ยครอบครัวผู้นี้ขอให้ไปทำคำขอให้ไปทำเงินขอให้ใส่
ในขณะที่รอพ่อเพิ่น ไปไหว้องค์ปู่องค์ย่าเนาะ ก็พาน้องพลอยใสกับน้องมิกกี้อยู่แถวห่มนี่ก่อนเพราะว่ามันแดดเนาะข้างนอกพี่น้องเนาะ องค์ปู่อนัน นะโคมคำกับองค์ย่า พรประเสริฐ นี่พี่น้อง พาเพิ่นเล่นอยู่กองดินกองชายไปก่อนพลอยใสทุยาทุยาไว้ ทุทุยาทุยาใช้ยาเด้ทุทุไว้นี่นี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง คนขี้ดื้อนะ อ่ะให้เอื้อยแล้วนะ เอ้ยเอื้อยอยากเล่นกระป๋อง <laughs> เอื้อยไปสิอยากเล่นขวดบ่ เห็นหมู่นี่ เห็นหมู่ใช้อ้ายเด้ใช้อ้ายเด้พอใช้อ้ายเด้ใช้อ้ายสิเด้อเออแม่นบ่เอออ้ายบ่ <laughs> ชื่อหยังสิ ถามดูเออชื่อหยัง <laughs> น่ะ เออชื่อหยังถามดูเออชื่อหยังเจ้าชื่อหยังสิ ให้ขี้มูกกันย่อย <laughs> คนขี้ดื้อนะ อากาศร้อนๆแต่มันแดด โดย เดี๋ยวพ่อจะมาแล้วพ่อจะมาแล้วจะอยู่นำพ่อจะเด้อบัดนี้เด้อ เดี๋ยว ไหว้พระขอพรแล้วจะถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้เนาะพี่น้องเนาะ เจ๊
ไงก็ชื่อเป็ดขายไก่ขายหมักแตงหมักเต้า โอ้ยแบ่งกันแต่เงินเด้อ
แบตข่อยใกล้สิเบิดแล้วมันแดดแล้วมันเบิดไวโทรศัพท์มัน เก่าละ เป็นตาสิไล
กันเจาะมือพากันเอา
ตอนนี้เราก็ไหว้ขอพรเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องพี่น้องตอนนี้เราก็ไหว้พระมาเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็สิได้เมื่อแล้วแดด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 เล็กๆแดดน้อยๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้เด้อพี่น้องเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบายไปจุกคู่ทุกคนเด้อ
สบายดีพี่น้อง